ทำอย่างไรให้เขาปลดบล็อกนะครับแต่เขาไม่เล่นโซเชียลนะครับทุกอย่างนะครับอยู่ต่างประเทศ ไม่มีเพื่อนหรือสังคมร่วมกันเลยค่ะนะครับ คือ เราไม่มีทางรู้นะครับควรอธิบายแบบนี้ คุณไม่มีทางรู้ว่า เอ่อเขามีโซเชียลหรือไม่มีโซเชียลอันนี้เป็นเป็นความคิดของเราเอง คนเราเนี่ย มักจะไปติดตาม การใช้ชีวิตของแฟนเก่า อยู่แล้วเป็นปกติ เพียงแต่ว่าก็หลายคนก็ไม่ได้อยากจะเสียเสีย self นะครับไม่อยากให้คนอื่นรู้ทันไม่อยากเอ่อ เสียศักดิ์ศรีต่างๆพวกนี้นะครับหน้าที่ของเราไม่ได้มีหน้าที่ห่วงว่าเออเมื่อไหร่มันจะมีเอ่อ แอป TikTok นะครับเมื่อไหร่มันจะมีโซเชียลมีเดียเมื่อไหร่มันจะมีช่องทางการติดต่อต่างๆเราไม่มีหน้าที่นั้น หน้าที่เดียวของเราคือการพัฒนาตัวเองให้เป็น the best ในเวอร์ชันของตัวเอง คุณไม่รู้หรอกว่าคนคนนี้จะดีที่สุดหรือเปล่าสำหรับชีวิตเรา แต่สิ่งที่คุณต้องรู้คือคุณค่าที่ฉันจะ add ให้กับตัวเองในทุกๆวัน บางคนยอมเหี่ยวแห้งยอมตายเพราะคนคนเดียว คุณจะยอมตายเพื่อคนคนนี้เหรอ ชีวิตของคุณจะยอมเหี่ยวแห้งเพื่อคนคนนี้เหรอ แค่เขาไม่มีช่องทางการติดต่อที่คุณคิดไปเองคุณถึงกับจะต้องย่ำอยู่กับที่เลยเหรอ ถ้าคุณคิดแบบนั้นมันก็ไม่แฟร์กับตัวเองเท่าไหร่มันเป็นการเอาเปรียบตัวเองมากไปหรือเปล่าเขาจะมีช่องทางการติดต่อไหมเขาจะเห็นเราได้ไหมนะครับเอ่อเพื่อนเนี่ยมันมันจะเอ่อ มันจะมีเพื่อนที่คอย ส่งข่าวหรือเปล่านะครับคุณไม่ต้องไปห่วงตรงนั้นนะครับหน้าที่อย่างเดียวคือคุณต้องห่วงว่าวันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณแล้วหรือยัง นะครับใช่ไหมครับ อันนี้ครูสอนอยู่ใน สั่งจิตแฟนเก่าต้องไปทบทวนนะครับ เวลาคุณยึดติด คุณทุกข์ครับ นะครับเวลาคุณยึดติดคุณทุกข์มันเข้าข่ายโดนแฟนเก่าสั่งแค้นคุณครับ นะครับ